สบายดี สบายดีพี่น้อง สบายดียามค่ำคืน ฝนตกพี่น้อง บ้านบ่าวแพงฝนตก หากตกบ่แฮงพี่น้อง ว่าสิไปเยี่ยงอึ่ง ก็เลยอึ่งยังบ่ฮ้อง มาเยี่ยงกบแทนพี่น้อง นี่บ่าวแพงได้กบตัวหนึ่งแล้ว หมานๆ พี่น้อง หมาน ตอนนี้มาเยี่ยงกับบ่าวมงพี่น้อง โอ้ อยู่พุ้น เพิ่นอยู่พุ้น เยี่ยงเขียดพี่น้อง เยี่ยงเขียด เยี่ยงกบ หาอยู่หากินก่อน ได้หนึ่งโต เห็นสองโตพี่น้อง ได้ตัวเดียว ใหญ่เติบ รอลุ้นรอชมนำกันพี่น้อง สิหมานหรือบ่ ฝนกำลังลงเม็ด หยับหยิบหยับ ถ้าให้อึ่งฮ้องบ่าวแพง อึ่งหากบ่ฮ้อง บ่าวแพงเห็นเขียดโม่ใหญ่เด้นี่ มาเด้อพี่น้องเอ้ย หาอยู่หากินนำกัน เยี่ยงกบเยี่ยงเขียดและ ฝนตกฟ้าใหม่ฝนใหม่บ้านเฮา และพี่น้อง มีความสุขแบบนี้เนาะ ฝนลงละ คันตกแฮงนี่บ่าวแพงสิได้อึ่งมื้อนี้ คันตกบ่แฮงสิได้แต่กบกับเขียด อึ่งบ่ทันฮ้อง เจออีกแล้วพี่น้อง เจออีกแล้ว ผู้ เขียดโม่ เขียดโม่ โตบ่ใหญ่ปานใด ต้นนั้นน่ะสิใหญ่พี่น้อง เขียดโม่พี่น้อง หนึ่งโต เห็นสองโตได้ตัวหนึ่ง มาสองคนพี่น้องมื้อนี้
สวัสดีพี่น้อง
กบหรือเขียด เขียดโม่ ฝนก็ตก โตบ่ใหญ่บ่เอาพี่น้อง ไปเรื่อยๆ พี่น้อง โอ้ ฝนลงเม็ดเงียบๆ เงียบๆ ตกแฮงๆ ให้บ่าวแพงนะแม่พี่น้องเอ้ย อยากกินต้มอึ่ง เจออีกแล้วพี่น้อง เนี่ย ไปใส่เลย ไปเลยพี่น้อง โอ้ เย็นสบายคักพี่น้องเอ้ย ฟ้าฝนตก ตกแฮงๆ ให้บ่าวแพงนะแม่มื้อนี้ เดี๋ยวสิพาพี่น้องตะลุยหาอึ่งเลย มื้อนี้ฝนบ่แฮงพี่น้อง ตกพอดีเขียดออกกบออกซ้ำ บ่าวแพงก็สิรอจนอึ่งฮ้องหมดแหละ ค่อยเยื้องไปค่อยหาไป บ่ได้กินต้มอึ่งหลายปีแล้วพี่น้อง ไปอยู่ กทม. เขียดโม่ เขียดโม่พี่น้อง โม่ ปิ้งตำบักถั่วแซ่บๆ อุ้ย ฟ้าคือเหลื่อมแฮงแท้นะ เหลื่อมเป็นตาย้านแท้พี่น้อง ฟ้าเหลื่อมแฮง ตอนนี้ก็บ่าวแพงเจอโตแล้วพี่น้อง นี่ สิ่งที่บ่าวแพงตามหา สิ่งที่บ่าวแพงตามหาพี่น้อง อึ่ง ได้สามโตแล้วพี่น้อง <laughs> หมานๆ ไปต่อ ไปต่อ อึ่งบ่ฮ้องพี่น้องเอ้ย ออกมาตามเดิ่น ตามป่าของเขาเจ้าจูด เลาะไปเรื่อยๆ อึ่งยางพี่น้อง บ่แม่นอึ่งเผา แม่นอีกบ่นะ โอ้ แม่นอีกแล้วพี่น้อง อึ่ง นี่แหละโตอึ่ง บ่แม่นอึ่งอีกบ่ ได้สี่โตแล้วพี่น้อง เลาะไปเรื่อยๆ เห็นอึ่งเอาอึ่ง เห็นกบเอากบ เห็นเขียดเอาเขียดพี่น้อง ออกมาหากินตามหาดทราย ดีแต่เขาเจ้าจูดป่าพี่น้อง คันจูดป่าแล้วหาง่ายพี่น้องเอ้ย อึ่ง ได้จัก 10 โตก็ยังไคพี่น้องเอ้ย พอสิได้ต้มส้ม หาไปเห็นเลยๆ มันก็หาม่วนแล้ว เห็นอีกแล้วพี่น้อง อึ่ง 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 นี่ โตอึ่งเนาะ <laughs> นั่งคักขนาดพี่น้อง อึ่งยางเด้อ เพิ่นฮ้องอึ่งยาง อึ่ง บ่แม่นอึ่งแม่หม้ายพี่น้อง ต้มแซ่บคือกันพี่น้องเอ้ย เขียดโม่ใหญ่ เขียดโม่ใหญ่พี่น้อง ยังเลาะไปเลาะมาแถวหม่องเก่าแหละพี่น้อง เลาะไปเลาะมาแถวเก่านี่ก็ได้ เพราะว่าเขาเจ้าจูดป่า จูดป่าอะไร เยื้องเห็นง่ายพี่น้อง อึ่งก็ได้ เป็นกบเป็นเขียดก็เยื้องเห็นง่าย สิพอต้มแล้วเด้พี่น้อง อึ่งบ่าวแพง ใกล้สิพอต้มแล้ว เสียดายมีแต่อึ่งยางพี่น้อง เขียดโม่ เขียดโม่ ยังเลาะตามโคกได้อึ่งพี่น้อง ลงไฮ่นานี่ได้กบกับเขียด ถ้าอยู่โคกนี่ได้อึ่ง รอลุ้นรอชมเด้อพี่น้องเด้อ บ่าวแพงสิได้จักโตมื้อนี้ อึ่งอ่าง เขียดโม่ใหญ่ เขียดโม่ใหญ่ ฝนบ่แฮงมันก็เลยแห่พี่น้อง ไปซ้ำ อึ่งบ่เนาะ เขียดโม่ คุบเอาเลย หลายพี่น้องเอ้ย กบเขียด เขียดออกหลาย แต่อึ่งออกบ่หลาย เยี่ยงเอาตามหาดตามป่าอึ่ง น้ำบ่หง ถ้าน้ำหงนี่ฮ้องสนั่นได้อึ่ง ฟ้ากะเหลื่อม เจออีกแล้วพี่น้อง เขียดหมากแดง เพิ่นฮ้องเขียดหมากแดงพี่น้องนี่ เอ้ย เขียดสะตัน เขียดสะตันพี่น้อง เขียดตะตันเนาะ นี่ อยู่ตามป่าพี่น้องเอ้ย สิออกมาแต่ดินทราย ออกมาหากิน ตอนนี้ก็จักฮอดไสแล้วพี่น้อง บ่าวแพงก็หม่นเข้าป่ามาเรื่อยๆ จักฮอดไสผู้เดียวตอนนี้ ดีแต่ป่าบ่หกปานใดพี่น้อง ฝนก็ลงเม็ดเลยๆ หาอึ่งเผาบ่ได้อึ่งเผา รอจนเดิก ฝนก็บ่แฮง ยังลงเม็ดส่ำเก่าพี่น้อง บ่พ้อกบใหญ่จักโตได้บ่ ฮอดไสแหละ เจออีกแล้วพี่น้อง อึ่ง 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 ฝนแฮง เริ่มมาหลายแล้ว ผู้ ตัวหนึ่งพี่น้อง อึ่ง มันก็ม่วนแล้วนะนี่พี่น้อง นี่ อึ่ง นี่แหละโตอึ่งพี่น้อง อึ่งกำลังออก หมานหมานพี่น้อง หมาน ได้เทิงเขียดเทิงอึ่งมื้อนี้ เทิงกบ หาเวียนเอาตามป่าบ่องเก่าพี่น้อง ท่งนานี่มีแต่กบ มีแต่เขียด เขียดหลายหลายพี่น้อง แต่บ่าวแพงอยากได้อึ่ง เขียดหลายบ่สนนำเขียดเลยพี่น้อง หาอึ่ง อยากกินต้มอึ่ง มันก็แห้งมาแห้งมา อึ่งก็ออกพี่น้องเอ้ย อึ่งอีกแล้ว อึ่งกำลังออกมาพี่น้อง แพงกำลังสิได้เคิ่งข้องแล้ว วนเวียนมาเอาแต่แถวบ่อนเก่าพี่น้อง เขียดก็หลายหลายพี่น้องเอ้ย เขียดก็แตกโคบๆ เขียดหม้อพี่น้อง ไปปิ้ง เอาทั้งเขียด เอาทั้งอึ่งเลยมื้อนี้ ม่วนๆ พี่น้องเอ้ย <laughs> เลาะไปเลาะมาก็ม่วน เจออีกแล้วพี่น้อง อึ่งอ่าง เป็นตาแพงแท้เด้ นี่ มาสองคนพี่น้อง พากันได้อึ่งผู้ละ 10 ปลายกว่าโตนี่แหละมื้อนี้ ฝนบ่แฮงพี่น้อง เอาส่ำนี้แหละ อึ่งบ่ทันออก แต่เก่าแถวนี้แหละอึ่ง ไปส่องเบิ่งมอไซค์ก่อน ย้านรถเสียพี่น้องเอ้ย ก็เลยบ่กล้าไปไกล โอ้ย ดีขี่เข้ามาไว้เถียงป้าเนาะ ตายยังนะ ตะมง อึ่งนะหั่นน่ะ แม่นบ่
โอ้ เขียด
อุ้ย น้ำ อุ้ย เขียดหลายอีหลี
นั่งกลาง
จับ จับ จับ
ผัดเผ็ด
ไปส่องเบิ่งรถบ่าวแพงก่อนพี่น้องเอ้ย ย้านรถเสีย เดี๋ยวรอลุ้นรอชมตอนจบพี่น้อง บ่าวแพงสิได้หลายส่ำใด
มาฮอดเฮือนแล้วพี่น้อง โอ้ย แต่ตัวใหญ่ๆ กบกะ หมานๆ พี่น้อง หมาน กบเทิงอึ่งเทิงเขียดพี่น้องเอ้ย หมานคัก หมานคัก อึ่งพอได้ต้มพี่น้อง กบใหญ่ กบใหญ่สามโต ยามหาอยู่หากิน บ่หล่อแต่หมานพี่น้อง บ่หล่อแต่หมาน สรุปผลงานเนาะพี่น้อง พอได้กิน มาฮอดนี่บ่าวแพงก็สิขอจบคลิปส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวแพงแหน่ สบายดี สบายดีเบิดสู่ผู้สู่คน หมานอยู่ หมานอยู่